หมูน้ำตกน่ากินมาก เป็นร้านอาหารตามสั่งที่มีทุกอย่างส้มตำผัดไทยกุ้งสดหอยทอด ร้านอยู่ที่ปากเกร็ด ซอยสุขาประชาสรรค์สอง ร้านอยู่ก่อนถึงสะพานข้ามคลองบางพังนะ อยู่เยื้องๆกับหมู่บ้านแกรนดิโอ แจ้งวัฒนะเมืองทอง วันนี้นาสั่งหมูน้ำตกมา น่ากินมาก แซ่บๆนัวๆ แล้วก็ส้มตำไทย ทุกคนดูสีซะก่อน แซ่บเวอร์ แล้วก็มานึกขึ้นได้ว่า เออ น่าจะสั่งตำไข่เค็ม น่าจะเอาไข่เค็มด้วย แค่นี้ก็อร่อยมากแล้วทุกคน เสียดายไม่มีขนมจีน รสชาติคือสามรสเลย อร่อยมาก ถุงนี้ห้าสิบบาทนะ คือเต็มจานเลยเห็นป่ะทุกคน เยอะ นี่ทุกคนมาดูหมูน้ำตก อยากให้ทุกคนได้เห็น หมูชิ้นใหญ่มาก และคือมีมันแทรกทุกอันจริงๆ คือมันคอหมูจริงๆอะถุงนี้หกสิบบาท คือหมูแบบให้หมูเยอะมาก เต็มถ้วยอะ นั่นที่เห็นคือหมูทั้งนั้นเลยนะ แล้วชิ้นใหญ่มากด้วย แซ่บแซ่บเวอร์ อยากให้ทุกคนไปลอง